และนี่ก็คือสคริปต์ iOS ตัวใหม่นะครับ ผมทดลองใช้มาหมดแล้วนะครับ ไปดูกันว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตันนะครับ อันนี้ ไอ ดี สร้างใหม่ได้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับ คลิปก็ใส่ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ auto farm นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เคลียร์นี่ก่อน ก็อันนี้ auto farm เวลนะครับ จนตัน อันนี้ฟาร์มมอนรอบๆใกล้ๆตัว อันนี้ฟาร์มปราสาทนะครับ จากโจรสลัดอะโลกสามนะครับ ก็ฟาร์ม bone นะครับ อันนี้ฟาร์มบอสเคียวนะครับ อันที่สอง อันที่สามนี่เป็นการสุ่มใช้ bone สุ่มนะครับ ใช้ bone ห้าสิบอันหรือกระดูกอะไร อันนี้ก็ warp warp ไปเก็บกล่องนะครับ ประมาณหลายแบบแบบอะไรวะไอ้พวกนี้พวก auto farm บอลนะครับ ก็ส่วนข้างล่างนี้ผมก็ไม่รู้นะ อันที่สองอะไรไม่รู้อะไม่เคยใช้ เพราะว่าผมมือใหม่เพิ่งหัดเล่น ผ่านเอาเองนะอันนี้พวกพวกเกาะเกาะเกิด อันแรกนี่เกาะเกาะลับนะ อันที่สองเกาะคิซึเนะเกาะจิ้งจอกอะไรอันที่สามเกาะลาวา เกาะทำเผ่ามีสี่อันที่สองอันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้ผมไม่เคยไป แบบพวกเกี่ยวกับทะเลอ่ะ ส่วนอันนี้ก็หาเกาะคิซึเนะเนี่ยใช่ปะเกาะอะไรก็ไม่รู้ลืมละ อันอันอันตัวนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งนี่ก็คือมันเก็บเก็บเฟืองให้เรานะครับทำมันอะจากเกาะลับอะอันที่สองนี่ teleport ไป ไปยืนข้างบนเกาะมั้งไม่รู้ ส่วนอันที่สาม พอพ่อค้าขายผล ขายผลในเกาะลับอะ ส่วนไอ้สุดท้ายมองพระจันทร์นะ เนี่ยมันบังคับมองพระจันทร์ให้เราเองเราเรากดอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ส่วนไอ้นี่ก็ โดโจนะ นี่เกี่ยวกับมังกร ฟาร์ม Elite Hunter ตี อาร์ ไอ พินดานะครับ บอสคาตาคุริ บี หนึ่ง บอสคาตาคุริสอง อันนี้ดาบยามะ ดาบทูชิตะ อันนี้ ดาบคู่โอเดน อันนี้ฟาร์ม ฮา คีสังเกต นี่ฟาร์มฮาคีเกาะ บี สอง อันนี้ ฟาร์มเบอร์บูรี่ อันนี้ไม่รู้ อันนี้อันนี้ลงดันนะ อันข้างบนนี่เก็บผลอะพวกเก็บผล อันนี้สุ่มผล เก็บผลอันนี้ไม่รู้ อันนี้ลงดันนะครับตัวที่สองคือคลิป ส่วนตัวนี้คือ เลือกเลือกดัน อันนี้ teleport โลกหนึ่งโลกสองโลกสาม อันนี้อันนี้ warp เกาะนะ แล้วกดตัวนี้ อันนี้ teleport ไป ที่ทำเผา อันนี้ไม่รู้ อันนี้พวกซื้อดาบ ซื้อดาบซื้อหมัด ประมาณนี้นะครับ ตัวฟาร์ม สคริปต์ก็ประมาณนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับสคริปต์ตัวนี้ บางคนมือถือ ไม่ดีมันก็ไม่ค่อยทำงานนะ ส่วนผมทำงานเกือบครบ ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวลิงก์สคริปต์เดี๋ยว เอาไว้ให้นะ ใต้ลิงก์ คลิปสั้นเลย สคริปต์ ไม่มีคีย์นะ ใช้ได้เลย